พาคุณผู้ชมมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเตรียมซีเกมครั้งที่ 27 ที่จะมีคิวเตะรอบแรกระหว่างวันที่ 7 ถึง 21 ธันวาคมนี้ที่ย่างกุ้งประเทศเมียนมา โดยที่ทีมชาติไทยของเราอยู่สาย B ร่วมกับเจ้าภาพเมียนมา รองแชมป์เก่าอย่างอินโดนีเซีย กัมพูชา และก็ติมอร์เลสเต้ ซึ่งโปรแกรมนัดแรกจะพบกับติมอร์ในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทัพนักเตะทีมชาติไทยที่กำลังเก็บตัวอยู่ที่อัลไพน์กอล์ฟรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ลงทำการฝึกซ้อมในช่วงเย็น โดยซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่นั้นแบ่งทีมออกเป็น 2 ทีม ลงทีมกันเองเน้นการเข้าทำแล้วก็เพรสซิ่ง ซึ่งในการฝึกซ้อมเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นายทวารที่เพิ่งบินมาสมทบเข้าแคมป์ก็ประเดิมร่วมฝึกซ้อมทันที ซึ่งทางด้านโค้ชชายสราวุธคำบัวโค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยชุดซีเกมก็ได้กล่าวถึงเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นายทวารตัวเก่งของ SCG เมืองทองที่มาเข้าแคมป์วันแรกที่ว่าการซ้อมวันแรกของเขาถือว่าน่าพอใจมากทีเดียว เขาดูมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่อยากจะกลับมารับใช้ทีมชาติจริงๆ ก็ต้องถือว่าตองหายเร็วกว่าที่คาดไว้มาก แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอดูอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งว่าจะไหวหรือไม่ เพราะถ้าติดทีมไปแล้วเจ็บอีกก็คงจะเสี่ยงเกินไปสำหรับทีมชาติและก็สโมสร แต่เรื่องฝีมือและประสบการณ์ไม่มีใครเถียงว่าเขาเหนือกว่าคนอื่นๆ แต่อย่างไรอย่างที่บอกว่าต้องรอเช็คความฟิตให้ละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจส่งชื่อครับ ซึ่งหลังเสร็จสิ้นจากการฝึกซ้อมพี่โก้กิติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้กล่าวถึงอนาคตว่าตนเองอยากจะคุมทีมชุดนี้ลุยศึกเอเชียนเกม 2014 ที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่ก็ต้องมีข้อแม้ว่าต้องได้เหรียญทองซีเกมเสียก่อนนะครับพี่ซิโก้บอกว่าเราทำทีมชุดนี้มาอย่างต่อเนื่อง ก็เสียดายนะฮะ ถ้าหลังจากจบซีเกมแล้วไม่มีทัวร์นาเมนต์ใดๆสานต่อเลย ก็เลยอยากจะอาสาทำทีมเอเชียนเกมทำการแข่งขันต่อในช่วงกันยายนของปี 2557 ที่เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ดังนั้นหากเป็นไปได้ก็อยากจะคุมทีมอีกครั้ง เนื่องจากว่าทีมชุดนี้มีการเตรียมทีมที่ยาวนาน ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาทว่าก็ต้องได้เหรียญทองซีเกมก่อนเท่านั้น แต่ถ้าหากทำไม่ได้ ผมก็พร้อมที่จะลาออก แล้วก็ไม่รับงานคุมทีมลุยศึกเอเชียนเกมครับ และนี่คือความเคลื่อนไหวของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย ชุดเตรียมซีเกมที่ประเทศพม่าที่เมืองทองทีวีของเรานำมาอัปเดตครับ